อีเน่ เชี่ยอย่างนั้น
สวัสดีค่ะวันนี้พี่น้องป้องไปนะครับวันนี้กับน้องผู้ไหนคิ้วแตกนะครับพี่น้องคะมือนี้เช่นเก่าเช่นเดิมค่ะมีอะไรแบบว่าเด็ดๆมาให้พี่น้องได้ชมดูนะคะ มือนี้มาเก็บบักข้อค่ะมากับน้องเนเน่ค่ะเนเน่โกจำเอามันยังภาษาอีห้านี่กันเลย
เยี่ยมซอยมาคอเนาะ
ง่ายค่ายระหว่างยางทางมากับเมื่อกี้ได้ได้เก็บบักหอยมาพร้อมกันไปแบบว่าต่ำซี่ฟูไทยคลิปด้วยพี่น้องไม่ได้ซื้อหรอกว่าบอกถึง หอยเซอรี่เธอมันมีกลิ่นแมงแคงนะว่ามันเหยียบสตาร์เด้อ ฉันได้กินแมงแคง ต้นบักข้อเนี่ยมันมากับแมงแคงโหลดที่หนึ่งโหลด
นี่มาขอแซ่บเด้อ
บักข้อแซ่บๆมันฉันกินเมื่อนั้นโอ้ยผักบุ้งไปตัดไปพาแต่สูผักบุ้งงามๆ หักเอาเลยหักเอาเลย นี่ไงอันหนึงนะมันเอา บักหอย แต่ว่ามันไตออก
ที่จริงเขาต้องไปนั่งกินพวกกุ้งใหม่เนาะ
โอ้ยบ่ได้เด้อ มันอันตรายได้บักทั้งตอทั้งแตนได้เนี่ย อุ้ยเขา อันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ได้อยู่ เข้าเจ้าอันนั้นไว้ ตัดไว้แล้วมันบ่ได้ มันจะได้ไปเหยาก็บอกหอยได้บ่นี่ นี่นี่กูมาถึงนี่
เอางานมันบอก
เออนี่กูมาถึงกูมาถึง
มึงต้องตัดสิน
นี่ แค่บักคอพี่น้องหมักตำๆเพิ่นเอาไปเบิดแล้ว เพิ่นจะไปฝากพี่อ้อมด้วยนะนี่ เอ๊ะ บักคอแซ่บๆด้วยเปล่าถึง มึงไม่แข้งไม่แข้ง นี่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  อุ้ยมันกินไม่ได้หรอกกินไม่เป็น
งานในงานอยู่มา อยากได้ก็ต้องได้
ถ้าปีนอะไรมันกระสูงมันกระไดอยู่แต่มันสูงอยู่ดี
มันบ่สูง ต้องขอปีนได้ก่อน ขอมาปีนขึ้นมาอยู่ สิฆ่ายังโก้ใหม่
อีนี่มึงระวังเด้อ
โอ้ยคอยคือเรื่องปกติกูใหม่ค่ะ ใครเกิดบูสุด
มึงเสียงแหงลงหันกูบ่ทันเด้อกูสิบอกให้ เอ๊ะ นี่เนาะมันเป็นใกล้ๆแล้วมันเป็นภูมิเป็นภูมิอยู่นี่ กูคือบ่ได้แล้วกูผู้ใหญ่
มีวิถีชีวิตบ้านเท่าเนาะ
ย่าน
เอาง่ายได้ก่อน
เอางานแล้วก็ได้เก็บลงมาโหลด
บูยปังปุริเย่เวอร์
แกงลงมาเลยนี่
เอากล่องมาให้ข่อยแม่ข่อยอยากทายให้เรื่องให้เบิ่ง
มา ฮะ
ข่อยอยากทายให้เรื่องให้เบิ่ง
มันหลายบอก
หลายเวอร์
เก็บลงมาเลยเอาเต็มตาเนี่ยกับเมื่อ
แค่เอื้อมมือหั่นน่ะ
บุ้ย ส่งไปฝากพี่สาวนะพี่น้องไอ้นี่เก็บไปฝากพี่อ้อมด้วยนะคะมี
ที่ออก
เอฟ ซี บอกว่าส่งมาให้พี่นะเด้อแม่นะอยู่ฝรั่งเศสว่าซะนะ <laughs> อุ้ยนั่น
บ่บ่ขอยบ่ได้ล่น
ต่อเดินลงมา บูยั่วมาก ยั่ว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 
อะ เลิศเวอร์ เอาอีกอยู่บ่
ฮะ
เอาอีกละ
เอาเยอะๆเอาเยอะๆ
เอาเยอะเด้อ สลักกับปิตยาอยู่เด้อ อีนี่มันสูงใคร ข้างเทิงหั่นน่ะอู้ย
เออเลิศถ่ายไว้กูซะ
ฉันจะแค่แหงานแล้วมันหักว่ะ
พอดีอีเมลมาสืบมืออื่นดีพอดี
พระเอกกู ก็มาขอกูหักเหรอวะ น้ำกับพลอยอยู่เด้ ก็ย่านอยู่เด้ ขอย่านบ่ได้ย่านตกดอกย่านจะแบบถ้าตกแล้วมันเสียบใส่เฮาหั่นน่ะ
อืมบอกนางสยอง
ก่อนอื่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย คืออย่างที่นี่
อีอีเนี่ยมึงไปคืออีปอกเด้อ เอ๊ะ
แขนแฮงบ่ดีอยู่เด้
อีนี่กูยาน
เอาสิไม่ย่านหยังอย่าพึ่ง กระเทยมันอยากได้ยังต้องได้
นี่นี่กูยานกูยาน อีนี่อุ้ยอุ้ยใจเย็นอี อีเอ้ยเอ๊ะ
มันแข็งแรงอยู่อ่ะ
ต้องเกินคำเตือนแล้วล่ะ
บอกเขาด้วยจะเฮ็ดตามเด้อ เขาตายบ่รู้มือเด้อ ได้มาจากไหนที่
อุ้ย
นั่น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 อีเด้อ้ายกลัวว่าแล้วอีเด้
เฮียจังแล้ว
บอกมันเลย มันเลย อยากได้มันต้องได้เนาะ
ไม่ได้เทียนเห็นอะไรนะมั้งคลิปนี้
พี่น้องเก็บง่ายๆก็มาขอกกตำเวอร์ ต้องปลูกมาได้ต้องสั่งเขา
มันบ่สูงเนาะแต่ว่ามันใหญ่ดี
น่ะซุ่มเบิ่งไกลๆดู
อ๋อ
อย่าหาเห็นอีนี่กูยาน อุ้ยนี่นี่เขาต้องเขาต้องปิดอันก่อนเขาต้องปิดอันเป็นงานลงมาก่อนเขาต้องดึงตัวคุณลงมามันจะต้องกินอะไร
บอเพื่อที่หอนย่ามฝนอีกเทื่อมันก็เกิดใหม่แล้ว เอาไปโหลดย่ามหนาวสิเบิดแล้ว
นี่อย่างย่ำหนาวสามารถคนแต่ย่ำมันควรจะเข่าย่ำฝน
เออว่าย่ามย่ามฝนสิเบิดแล้ว
อุ้ยบักคอแต่บักคอบักคอต้นนี่แซ่บ
ไปเลยครับ
ไม่เปรี้ยวเกินไปบ่อันนั้นโพดบ่สมโพดบ่อันบ่หวานโพดแม่พอดีกินกับสม อืม เขาต้องได้ไปถูกให้มันเบิดทุกหน่วยดิ เขาต้องหามันเบิดทุกหน่วยดิ เขาจะไปเคลียร์ที่บ้าน
เลิศเวอร์
โอ้ ไปได้เบิดอีหาดึงลงหันเบิดอันนี้ก็บ่ทันได้กี่เบิดได้หนึ่งไปสังเกตเอง
เก็บกัน มาคอภาษาไทยเอิ้นว่าเนี่ยนะ
กระต้นปากกระบะข้อ
มาคอบ่ มันเป็นมาคอบ่
โอ้ยอีผ่าผ่ามึง เบิด
เบิ่งเอาโดดมาคอ ยามไผยามหน้า กินว่าเที่ยวของห้องน้ำเด้
เมื่อนั้นก็ไปนั่งสวดพุทธแซ่บแซ่บ ถ้าไปเด็ดเอาอยู่บ้าน หนุ่มไปโหลด
อืม อืม พาไล่ละหนึ่ง
ใครได้ขอใช้ขอส่งข้างยาวเลย
เป็นนั่นสั่งจำปี เขาสร้างมาปะเมื่อไรล่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ขอทำอะไรรักฐานก่อน บริเฮเดอร์มันหักเองเด้อ
โจ่งแจ้งวะ
ไปไปไป
ขอยางมาเบิ่งซื่อๆ
อีแม่ อีแม่สิว่ากูบอกว่าอีเดนี่เขามองนี่หลักฐานเด้อ
บอเดอร์บอเดอร์เขาบริเฮมันหักเอง
ขาดอยู่อีหนึ่ง <laughs> นี่ มั่วไป ไปเล็ดหยุด นี่เป็นน้องเขาก็เอามาแบบแต่พอกินนะคะมันมันแต่พอกินหรอกมันเอาสูงบ่ได้มันหลายนี่เขาก็จะมาเด็ดตานี่ออกว่าใบมันน่ะ เอตะเปียงหน่อยๆนี่ ใบมันมาสิหนัก ลายมาก คือเรื่องมันนี้ก็สิเขาไปซื้อน้ำปูน้ำป่านะครับพี่น้องจะเข้าไปโลตัสนะคลิปอันนี้สิก็จะเข้าไปโลตัสแต่สมาปลูกต้นไม้ย้ำคำ
เอาสู่ตะกล่องขึ้นมาเต้นเวอร์แท้
แล้ว แล้วก็จะอันนี้เนี่ย
เต้นประกอบ
ใบกะเพราย่ายหนูเพิ่นเอามาให้ปลูกเพราะว่าร้านเพิ่นมาผัดกะเพราเพิ่นก็เลย เอาเบี้ยมันมาเพิ่นก็จะมาปลูกใส่หมองเพื่อนพอช่ำมาจากกระหัวเฮือนมันนี่คือมันมันไม่ขาดน้ำมันน่ะ ไม่ได้เจอน้ำตลอดก็เลยเสียไว้หัวมาเฮือนนี่ อันนี้ไปทากินมื้ออื่น
โอ้ยเหี่ยวพี่
มักหอยนี่ จะเสจะล่างไปมื้อแรง คัดล่าง เยอะแยะที่เดี๋ยวเชี่ยวเลยนะคะ แต่สิอุ้ย ใช่แล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมาซิมาพี่น้องเบิ่งก่อน
แล้วก็ไปฝากพี่ประยุทธ์เนาะให้มันกินแล้วขี้แตกตายโลด
ผู้ใดหลับประโยชน์
เอา ก็พูดอะไรอะ พี่ประยุทธ์ของดาวัน
อ๋อ ผัวไม่ใช่ดาวันบอก แล้วว่าตายแต่แล้วว่าป่วยง่ายดอก
ส่งให้
ยื่นก็สิตายคุณ
ส่งให้เรากินให้มันขี้แตกตายซะ
กะปิอร่อยมาสั่ง หนึ่งน้องน้องเผื่อจะมากินให้เบิ้งฉันเอามากินจังซี่นี่ กะปิอ้วน
ก็ดี
อืม อุ้ยแซ่บ ไม่เปรี้ยวเกินนะไม่จืดเกิน บ่หวานโพด
แซ่บมันบอก
อืม
<laughs> อีนี่ น้องหาบ่คอหรอ
อืม กินต้องกินนี่ คิดซื่อๆก็แซ่บ
แซ่บ
แซ่บมัน
บะขอต้นนี้แซ่บ บางต้นส้มไปแต่ตายแล้วอันนี้มันนัวดี
มันนัวๆ
มันพอดีแซ่บ
กินแบบบ่แบบบ่บ่ยีตานะ
เนี่ย เธอต้องจิ้มรสดีน้ำเธอมันแซ่บแห้ง
ฉันเป็นขาส้มเลย มาขามเชียงเดือนมากินเหรียญเลย
อุ๊ยอร่อยอ่ะ มื้อแรกที่เฮ็ดกินก็นะ กับกะปิเนี่ย ก็สิไปซื้ออันน้ำปลาน้ำปลาเบิด อืม
เมื่อกี้ส้มแล้วจะเป็นเลือดจาง
รอเลยพี่อ้อมรอเลยนะคะ อันนี้ส่วนจะไปกินแรง แต่ว่าการหาจะลำบากนิดนึงนะครับว่ามันอยู่อยู่สูง อืม เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนขามันไปเก็บบักอันขอมากว่าสิมากินแต่ว่าพอไปทำธุระก่อนก็เลยไปให้ให้คลิปกินพี่น้องเมื่ออุปกรณ์บอกครบก็จะไปซื้อน้ำปูน้ำปลาก่อนนะคะก็เลยปิดคลิปไว้นะคะพรุ่งนี้จะส่งให้พี่อ้อมนะคะ แล้วก็อันเก็บไปกินอันนึงเขาจะเก็บไปกินล่างนึงนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะกดติดตามด้วยมื้ออื่นผมมีคลิปแบบว่าดีๆเด็ดๆมาเบิ่งกันนะคะมื้ออื่นพี่น้องเด้อฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เสียบแห้ง